สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โรมถามกลับวงกรรมาธิการกฎหมาย ถกปม แม้ว ครอบงำเพื่อไทย มีอำนาจพิจารณาหรือไม่ ที่รัฐสภา ในการประชุมคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกรรมาธิการ เป็นประธานในการประชุม มีการนำเรื่องนายสรชัยทองเพ็ญ ผู้ประสานงานเครือข่ายธรรมาภิบาล เพื่อการเมืองสุจริต ยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบ กรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี วิดีโอคอลคุยกับคณะกรรมการบริหารพรรค และสสพรรคเพื่อไทย เพื่อวางตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนการเลือกตั้งสมัยหน้า อาจเข้าข่ายยินยอมให้บุคคลภายนอกครอบงำและแทรกแซงกิจกรรมทางการเมือง ทำให้สมาชิกพรรคขาดความเป็นอิสระ ขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมือง และมีโทษยุบพรรคนั้น ได้เชิญนายสมพล พรผล ผอ.สำนักกิจการพรรคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายอุดมรัตน์อมฤต อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ และนายเจต โทนาวนิก นักวิชาการทางการกฎหมาย และอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เข้าให้ข้อมูล ขณะที่ในส่วนของผู้ร้องไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกกรรมาธิการกล่าวว่า เราควรพิจารณาก่อนว่าเรามีอำนาจในการพิจารณาเรื่องนี้หรือไม่ เพราะถือเป็นเรื่องใหญ่และเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคการเมือง และไม่อยากให้เห็นการใช้กรรมาธิการในลักษณะการสร้างกระบวนการที่นำไปสู่การยุบพรรคการเมือง อีกทั้งกรรมาธิการมีเรื่องร้องเรียนต่างๆมากมาย ทำไมไม่นำมาพิจารณาก่อน หน้าที่ของกรรมาธิการคือการตรวจสอบรัฐบาล และฝ่ายบริหารมากกว่า ถ้าเรามุ่งมั่นมุ่งสู่การพิจารณาเรื่องนี้ สุดท้ายแล้วเราจะได้อะไร รวมถึงวันนี้ผู้ร้องเรียนไม่มาร่วมประชุม และยังไม่ได้มีเนื้อหารายละเอียดที่ครบถ้วนจากทางกกต.ซึ่งยังไม่ได้รับการประเมินอย่างรอบด้าน จึงขอให้ทุกคนช่วยพิจารณากันก่อนด้วย ทั้งนี้นายสิระพยายามชี้แจงในที่ประชุมว่า การนำเรื่องนี้มาพิจารณา เราไม่ได้ชี้ว่าถูกหรือผิด แต่เป็นการศึกษาอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ